Hello พบกับ Domza Gamer อีกครั้งนะครับแม่วันนี้ มาต่อกันกับ Minecraft DBC อีก part หนึ่งแล้วกันเนาะ อัพแทน Minecraft One Piece ไปสักพัก เห็นมุมขวาบนนี่ก็ ใส่ mod minimap มานะฮะ เห็นในตัวอย่างทำไมเป็นวงกลมไม่เห็นในนี้ทำไมเป็นสี่เหลี่ยมวะเนี่ย สงสัยอาจจะมีตั้งค่าอะไรบางอย่าง แล้วจะขยายบ้านอีกสักนิดสักหน่อย ตัดไม้เลยครับ แน่นอนนะ ใส่ mod Timber มาด้วย ตัดแล้วร่วงทั้งต้นนะ แต่ไม่ปลูกให้ ไม่ได้เหมือน plugin ในเซิร์ฟนะตัดแล้วแม่งปลูกให้ด้วย ก็ถือว่ามีข้อดีนะ นี่ก็เป็นการตัดประหยัดเวลาการตัดไม้ได้รวดเร็ว โอเค เฮ้ย jungle wood มาได้อย่างไร โอ้ เพิ่งเห็น ความหิวหมดอีกแล้ว เซ็งเลยโว้ย ใส่ mod อีกหลายอย่างเข้ามาด้วยกันนะฮะ เดี๋ยวค่อยๆเล่นไป โอ้ยจะเอาอะไรกินวะเนี่ย เบ็ดตกปลาก็ไม่มี โอ้ย อะไรวะเนี่ย นี่ไม้ก็เยอะพอควร จึบ ขยายบ้านสักนิดสักหน่อย เพื่ออำนวยความสะดวกในการเล่น Minecraft สำหรับผมนะ เราต้องนะฮะ จะได้ไม่มีการโกงเสกของเหมือนนั้นนะครับมันดีเกิดขึ้น ตอนนั้นนี่ต้องเสกจริงๆ เพราะวัสดุหายากมากในการคราฟไอ้เรือที่ขับได้ แต่นี้นี่จะไม่มีการเสก จะเสกให้น้อยมาก น้อยของน้อย วางปุ๊บปุ๊บ แล้วแม่งมีปัญหากับประตูมากเลย วางได้แค่นิดเดียว ไปแปะประตูมันก็เข้าไม่ได้ ต้อง เดี๋ยวเราสองอันแม่งเข้าได้เปล่า สองอันก็เข้าได้ โอเค ใช้ได้ ใช้ได้ อันเดียวแม่งเข้าไม่ได้ โอ้ โอ้ย โอ้ นั่นไง แอปเปิ้ล เย้ sapling ตกเต็มเลย เราต้องปลูก ป่าทดแทน โอเค ตัดไม้ดองๆไว้ก่อน ตัดแม่ง โอเค อ้าวแม่งพังเลย ไอ้เหี้ย มันคือเหี้ยอะไรทำไมไม่ร่วง แล้วกูรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงที่แม่งไม่ค่อยเป็นมิตรเท่าไหร่ ลงเหล็กกูยังไม่ได้ขุด <laughs> เหล็กนี่ผมลงมาเจอในเหมืองนี่ยังไม่ได้ขุดเลย เล่นบางเราไปเจอในเหมือง เหี้ย ซัมซิ่งแม่งตกเต็มเลย ดูต้นไม้มันเยอะหรือเปล่า อ๋อจริงสิเราต้องตัดต้นไม้บริเวณนี้หมด ไม่งั้น creeper เกิดนะ creeper เป็น monster พิเศษ ต้นไม้ยิ่งเยอะแม่งยิ่งเกิด จากที่ได้ยินและเห็นมา ในเซิร์ฟเวอร์ต่างๆ จุ๊บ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  พักนี้ไม่ค่อยได้อัดรายการกับ เฮียไกด์ไทม์แคร์เท่าไหร่ เขานี่ ติดสอบ นี่ก็เพิ่งมา และนี่ก็จะปลายภาคเทอมแรกแล้ว เดี๋ยวก็สอบอีกเนี่ย กันยานี่ก็สอบ เราปิดเทอมเราจะอัพยาวๆไป อัพรัว โอเค ต้นมันจะได้ตัดเยอะๆนี่มันจะได้ไม่มืดด้วย ตอนนี้ยังหาไบโอมที่ใส่ไบแมนเกิดยังไม่เจอเลย คิว 12 ตัว เอ้ย เอาลงมาซะเลย โอเค ลงไป ขุดเหมือง มีฐานก็ใช่ว่าจะเยอะ เมื่อคุณมาก็เจอถ้ำ หนีไม่พ้นถ้ำ รู้สึกเจอแขกไม่รับเชิญ เยอะพอสมควรเลย รู้สึกไม่ดีเลย ตอนนี้ ตูเป็นซูเปอร์ไซยาก็อดอยู่ด้วย ผมสีฟ้า <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก ส่วนตัวแล้วชอบสีฟ้า จะลงไปดีไหมเนี่ย ลงไปกูโดนกระทืบนั่นเลย โอ้โห เสียงแม่งใกล้มากเลย อู้ ข้างบนแม่งมืดแล้ว ไอ้เหี้ย เปอร์แม่งจมน้ำ หรือไม่ก็จมลาวา ไอ้เหี้ย แม่งกระโดดช้าแม่ง มอดนี้ไอ้สัตว์ เดี๋ยวต้องอัพ skill ที่ทำให้ตัวเราสูงปักกลับเป็นปกติให้ได้ ต้องอัพอันนั้นก่อนเป็นแบบสูง นอนก่อนแล้ว มอสเซกเอ้ย เออ ใช่ มอสถือของสองมือไอ้เหี้ย ลืมสังเกต เอาเราใส่ คราฟไกด์มาด้วย นะ เล่นผมจริงที่ผมเล่นมาครับมานาน แต่ก็ใช่ว่าจะจำวิธีคราฟได้หมด โอเค สิ่งที่เราต้องทำนี่ก็คือ ผมใส่มอดมาก็หลายมอดอยู่นะ แต่ว่าแมปที่เล่นอยู่นี่ก็เป็นแมปเพื่อนนะ แม่งทำมาให้ เฮ้ย มึงเล่นแบบนี้นะ เอาใส่มอดแคสด้วยแล้วกัน กูใช้มอดทำแมป ผมก็ มึงทำไงนะ ก็ได้ ไม่เสียความตั้งใจมึง เอากูแคสเลย ใส่มอดดราก้อนบอล ตอนนี้ก็ยังหาหอเทพคารินไม่เจอ <laughs> ก็คือจะไป up skill บินนี่คงยากแล้วแหละหาหอเทพ ไม่ได้ ขนาด biome ใครไบเมนยังหาไม่เจอ ดูท่าทางต้องย้ายถิ่นฐานซะหน่อย เมฆสีทองกูก็ไม่มี เอ๋ ไหนเดินทางสำรวจ เขาหมึก โละป่าแม่งเลยดีไหมตรงเนี้ย โละทิ้งให้หมด อ่ะ ฟึบ ของก็ล่วงหมดอ้าว โอ้ ตกตก เอ้ยยะ โอ้ภูเขาแม่งใหญ่ ขอเซฟเก็บบ้านไว้ก่อน นะ มอดนี้มันดีอย่างตรงที่ว่าจะเดินมัน ไม่เสียเลือด อ้าวเฮ้ย อาจ จะ เผาเลบี้ ไม่ใช่เลบี้ไม้ดำ ไอ้มันใช้ยังไงวะเนี่ย minimap อันนี้ลืม อ๋อนี่ไง นี่ชอบสีฟ้า ไปวิ่งแม่งเสียพลังด้วยเฮ้ยนี่มัน โดราก้อนบอล โอ้ได้อีกลูกแล้วโว้ย เราทำการเดินทางโอ้ยเฮียแหลก เห็นเพื่อนผมมันบอกมันทำ NPC แลกของแม่งทำไว้ตรงไหนวะเนี่ย ชาร์จพลัง โอ้ชาร์จนานชิบหาย มันมี skill ที่ทำให้อัพเร็วปะเนี่ย เอ้ยชาร์จเร็วปะเนี่ย เฮ้ยนั่นมันเอาแร่ใน mod ดราก้อนบอลนี่นะ ตามภูเขานี่หาลงแร่ได้ง่าย หาได้ทุกทาง แต่เหล็กนี่รู้สึกจะต้องลึกลงไปในดิน รู้สึกจะมีอยู่ mod หนึ่งที่ทำให้ Minecraft เวลาใน Minecraft เท่ากับเวลาในโลกจริง น่าสนใจ mod นั้น ไหนรู้สึกแค่ว่าขุดไอ้นี่มา ขึ้นเขาก่อน ไบโอมเปล่าเนี่ย นี่กูต้องตายก่อนใช่ไหม กูถึงจะไปโผล่ที่หอพระเจ้า โอ้บนภูเขานี้มันมีเหี้ยอะไรมั่ง เฮ้ยน้ำมันอะไรวะ เฮ้ยอะไรอะแหลก เดินไปดูหน่อยสิ มันคืออะไร มันคือเหี้ยอะไรนี่ หรือว่าเป็นไอที่เพื่อนผมมันบอก หรือว่าเป็นไอที่มันบอก ที่แรกของหรือ แม่งบอกให้ผมหาเองอะกูหาเจอแล้ว อะไร ชอบ โอ้โห แม่งชอบด้วย ไหนดูสิ อะไรวะนี่ มันคือยาง เดี๋ยว อันนี้คือเหี้ยอะไรครับ กูจำได้ว่าดาบเล่มนี้มัน What the fuck 30 attack damage เฮ้ยพ่อมึงตาย อะไร Dark Replacer เหรอ เช็ดแม่ง โอ้ พระสงฆ์ครับ มึงเล่นอย่างนี้เลยเหรอ แล้วกูต้องไปหาขี้มังกรมาแลกเลยนะ ไอ้เหี้ย มึงหาขี้มังกรมาแลกกับดาบเนี่ย มันดาบคิโรโตะนี่หว่า จำได้ละ มันดาบของ คิโรโตะตอนประมาณท้ายๆใน SAO โอ้ เงือบเลยกู แม่งใส่มอดนี้มาด้วย เข้าใจแล้วทำไมถึงบอกให้กูเล่นมอด โอ้ เสียเวลาทำไมครับวันพีซไหมเนี่ย รักเจ้ากันเลยทีเดียว ไหนดูซิได้ฐานไม้มาชาโค เฮ้ย ครับแม่ง เจ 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 ได้ ในเมื่อมึงทำดาบแบบนั้นมาให้ใช้ กูก็จะใช้อย่างเต็มที่ ดี กูตัดสินใจถูกแล้ว กูใส่มอด ซื้อของสองมือมาเนี่ย นี่ เดี๋ยวกูหาเอลูซิเลเตอร์อีกอันด้วยเลยแล้วกัน ไม่สัตว์ ขอลงมาขุดเหล็กกัน โอ้ กูเห็นแล้ว ไม่ชอบบรรยากาศแบบนี้เลย อ้าวแม่ง โอ้โห ควาย ดีไม่ใช่ซอมบี้ 1.8 1.8 แม่งเรียกพวกได้ด้วย ไอ้เหี้ย แค่นี้แม่งก็เรียกมาแล้ว โอ้ เอาควาย ควาย ควาย ไม่ตาย โอ้ มีปัญหา สึกมีปัญหากับไอ้เหี้ยนี่ละ ลงมาเคลียร์กับกู โอ้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยแหลก ไอ้สัตว์ แม่งเรียกมาจากไหนเยอะแยะวะเนี่ย อะไรมึง แหลกชิบหาย แม่งเป็นสปาวเลยหรือไงวะ ไอ้เหี้ย แม่งเป็นสปาวแน่ๆเลย หรือที่เรียกกันว่าห้องสมบัติ คือมันเป็นห้องใหญ่ในดัน โอ้โห สัตว์ แหลกเลย ไอ้เหี้ย มึงมาทีกูแหลกเลย เอ้ย แหลกเพราะเหี้ยอะไรวะ โอ้โห ไอ้เหี้ย มึงโอ้ พ่อมีไตไอ้สัตว์ นั่นไง แม่งเป็นห้องสมบัติจริงๆด้วย โอ้โห ไอ้เหี้ย แม่งเล่นกูเงิบอ่ะ โอ้โห เหี้ย คลิปนี้คำหยาบเต็มๆเลยครับ โอ้โห แม่ง แล้วเมื่อกี้เหมือนเห็นสเกลิตันแม่งพกอะไรข้างหลังด้วยวะ อ๋อ แหลกไอ้เหี้ย ทำไมตอนกูลงมาสำรวจแม่งไม่เจอเหี้ยเลย กูปักไฟแล้วยังไม่เกิด แม่งยังเกิด ไอ้ห่า โอ้ โอ้แหลกไอ้เหี้ย ทำเหี้ยอะไรกันวะแหลกชิบหาย เฮ้ยหีบ เออหีบนี้ยังไม่ได้เปิดนี่หว่า ตัวอะไรวะ เฮ้ย กูหลอนไปเองเอ้ย เฮ้ย ตัวอะไรอะ ไม่ได้ลง Optifine ด้วย โอ้ ไม่ไหวแล้ว กูขึ้นแล้วไอ้เหี้ย แม่ง เดี๋ยว เสียง ขอหีบก่อนเถอะ อะไรเนี่ย คริสตัลเคลื่อนย้าย เฮ้ย เลสโตนกูโกยก่อนอะ เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูมันคือเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยขึ้นไปก็มืดอีกไอ้สัตว์เอ้ย ลงเหมือนไม่ดูเวลาเลยกู แม่ง โอ้ยชิบหาย อันนี้คืออะไรครับ เค เฮ้ยมันอ่านไว้ มันอ่านว่าอะไรวะ 30 อัน อ๋อ คนทำแมปแม่งกวนเนี่ย แม่งเอาแร่เหี้ยอะไรที่กูไม่เคยเจอมาใส่ในหีบ มันเป็นแร่ที่ผมไม่เคยเจอ มันเป็นแร่หาอะไรเนี่ย กูไม่ได้คราฟนาฬิกาซะด้วยสิ โอ้โห ดูแล้ว <laughs> ใช้ครับไกด์เป็นประโยชน์แม่งดูเวลาได้ฮะครุบนะครับ แม่งก็จะเที่ยงคืนแล้ว ขึ้นไปจะโดนนี่ โอ้โห ดูแล้ว แม่งไม่น่ารอด ไอ้เหี้ย ท่าทางจะอยู่กันเต็ม เฮ้ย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  ไม่ไหวนะเว้ย เริ่มปวดฉี่แล้วไง ลังเลมาก ใช่คิดสั้นเคลื่อนย้าย เฮ้ย ไม่ได้แดกกูหรอก โอ้โหมึงยังจะมาทุบประตูบ้านกูอีกไอ้เหี้ย โอ้ย ไอ้ฟักเจ็ดแม่ง มึงยังจะมาทุบประตูบ้านกูอีกเหรอ โอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ แม่ง You might not leave now sit at monster โอ้ย ลุงนี้น่าจะโหลด มินิแมปที่แม่งวาร์ปได้ ไอ้ สัตว์เอ้ย เออ นี่ไงนอนได้แล้ว นอนได้แล้ว ไม่ตายซะมึง ไอ้นี่มันคืออะไร มันคืออะไร ไอโค ไอโอบ โอบหรือเฮียอะไร มันคืออะไร คริสตัลเคลื่อนย้าย มันคือ ใช้แบบใน SAO หรือเปล่า เราเคลื่อนย้าย เมืองแห่งการเริ่มต้นอะไรกี้เปล่าวะ ไอ้เฮียทำไมแม่งไม่ตาย ไม่ได้ยินเสียงไม้แม่ง โอ้โห กูรู้แล้ว นั่นไง ไอ้ชิบหาย มึงไปไกลๆตีนกูเถอะ ไอ้สัตว์เอ้ย กูไม่น่าเลย มีอาวุธเหี้ยอะไรครับได้มั้ง เออ โอ้โห ชุดโงกุล โอ้โห น่าสนใจนะ กูต้องหาขนแกะใช่ไหมเนี่ย อื้อหือ เอาใช้สีแดงใช่ไหม ขนแกะสีแดง กูต้องไปหาเห็ดมาครับ <sighs> เพลียเลยนะครับ บอกตรงๆ โอ้ เผาได้ด้วยเหรอ เผาแล้วเป็นไร ดราก้อนบอลปิ้ง ว่างั้น โอ้โห แม่งโคตรอีพิกเลยมอนนี้ มา มาดิ มึงมา มึงมา มึงไปไกลๆบ้านกูเลยนะ มึงไปไกลๆบ้านนะ มึง บ้านนี้บ้านกู กูไม่ได้เชิญมึง อ๋อ ที่รู้แล้วว่าเมื่อกี้ซอมบี้ไปหายไหน มอนเตอร์ Minecraft นะครับ เมื่อห่างจากสายตาเราไปประมาณ 30 วิ มันจะหายไปฮะ ถ้ามอนเตอร์หายจากสายตาเราใน Minecraft ไป 30 วิอะ มอนเตอร์จะหายไป ฮะ แต่ก็ยังได้ยินเสียงแม่ง ไอ้เหี้ยนี่ก็แหลกจังเลย คุณไกด์ทักมานะ เดี๋ยวขอตัดสักครู่ โอเค ก็คุณไกด์ก็จะมาเล่นอะไรสักอย่าง Minecraft นะครับ โอเค วันนี้ก็พอแค่นี้สำหรับ Minecraft DBC นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ and Subscribe ด้วยนะครับ วันนี้ Domza Gamer ขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีครับ